อนุมอยู่บ้านไหนนะ โคกงิ้วนี่จำได้อยู่ อนุมโคกงิ้วนะครับจัดทรงอย่าง สวยงามนะครับวันนี้ต้องการ อันนี้ขนาดยังไม่ขับนะนี่ <laughs> เห็นรอยแล้วนะ
จุดอะแค่จุด จาก25เนี่ยถึง25
ครับกำลังจัดให้เหมาะสมกับ สภาพรถนะครับ วันนี้ไอ้หนุ่มก็มารีแมพเพิ่มนะครับ หลังจากขับเดิมมานาน
ขึ้นไปข้างหลัง
ก่อนรีแมพอันไหนลองสตาร์ทฟังเสียงดูก่อนดิ ก่อนแมพว่าเสียงยังไง เร่งเลยเบิ้ลเลยเบิ้ลตัด อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง หลังจากรีแมพเสร็จ ไอ้นายเขาเองหอบเลยเด้อ ให้แต่รถหอบเจ้าตัวไม่อยากหอบนะ ถ้าไม่อยากหอบดูแลน้ำมันเครื่องเวลาจูงเดินมันจะหอบ ฮะ